วันนี้ก็เป็นแกงส้มผักรวม เป็นมะละกอสุกน้องเอามาให้ก็ใส่กุ้ง กุ้งตัวเล็กนะ กุ้งไม่ใหญ่ ใส่ไม่ใหญ่ เน้นธรรมชาติ แกงส้มผักรวม ดอกแคเก็บเอาที่ทำงานนะ ปลูกไว้ต้น นี่ก็โรยลูกโดด มันเป็น เป็นสไตล์ของน้าเนาะ อันนี้ดอกเล็กดอกเลย คือคนชอบไม่เหมือนกันนะเนาะ เขาชอบอย่างเงี้ย มื้อเย็นเป็นผักก็ดี เน้นเป็นผัก แล้วก็มันง่ายแกงส้มใส่ลูกโดดชื่นใจดี